อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา มาดูวัดนะ ที่วัดสวนตาลค่ะ ซุ้มหน้าประตู ซุ้มหน้าประตูวัดสวนตาลค่ะ วัดสวนตาล ซุ้มหน้าประตูวัดสวนตาลที่จังหวัดน่านค่ะ พามาเที่ยวนะคะ พามาเที่ยวจังหวัดน่านค่ะ วัดสวนตาลจังหวัดน่านค่ะ ที่นี่ก็เป็นวัดเก่านะ มีมีบ่อน้ำทิพย์ด้วยค่ะ วัดสวนตาลมีซุ้มประตูวัดสวนตาลจังหวัดน่าน สถานที่กว้างขวางค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเลยนะคะ พาไปดูข้างใน ข้างหน้านี่เป็นบ่อน้ำทิพย์ แต่ผู้หญิงเขาไม่ให้ขึ้นนะ บ่อน้ำทิพย์ค่ะ ผู้หญิงเขาไม่ให้เข้าไปข้างใน อันนี้จะมองไม่เห็นเลย อันนี้ บ่อน้ำทิพย์ บ่อน้ำทิพย์ ยามเช้าพอดีค่ะ เลยมองไม่เห็น มองไม่เห็น นี่เขาปักธงเนี่ย บ่อน้ำทิพย์อยู่หน้าโบสถ์ค่ะ นี่ นี่เป็นบ่อนะคะนะ ด้านในนี่คือบ่อเนี่ย อันนี้คือบ่อ บ่อน้ำทิพย์ แต่ผู้หญิงเขาไม่ให้ขึ้น ผู้หญิงเขาไม่ขึ้นบ่อน้ำทิพย์ อยากเห็นข้างในอยู่ ไม่ได้เห็น ห้ามผู้หญิงเข้าในบริเวณบ่อ บ่อน้ำทิพย์ เขียน ห้ามผู้หญิงเข้าไปในบริเวณบ่อนี่ค่ะ เป็นบ่อน้ำทิพย์ค่ะ แดดชา แดดส่องเยอะ แดดส่องตอนเช้า อันนี้จะเป็นโบสถ์ค่ะ มีป้ายอีกเนี่ย ป้าย แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้การประกอบพิธี ประกอบพิธีกรรม ตักน้ำ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้การประกอบพิธี พิธีกรรม ในการ พระราชพิธี พิเศษนะพิเศษ พุทธศักราชสองห้าหกสอง สองห้าหกสอง อ๋อ ตอนในหลวงหรือเปล่าเออ สองห้าหกสอง บ่อน้ำทิพย์ ตั้งอยู่ในอำเภอสวนตาล มองไม่ค่อยเห็น จากผู้ครอง ผู้ครองเชียงใหม่ เมื่อครั้งยกทัพมา ศึก ตีข้าศึกในเมืองน่าน ที่มี อะไรเนี่ย พระ แม่ก็เอา แม่หมอก็เอาไม่ได้เอาแว่นมานะให้อ่านตามนี้แล้วกันนะ มันเป็นบ่อน้ำที่ประกอบพิธีสร้างพระเจ้าทองทิพย์เพื่อเป็นอนุสรณ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตั้งอยู่ด้านหน้าพระวิหารวัดสวนตาล ซึ่ง กลายเป็นประดิษฐานพระเจ้าทองทิพย์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์โอ้ คู่บ้านคู่เมืองน่าน มานานกว่า ห้าร้อยปีประกอบกับพระเจ้า ทองทิพย์ ได้ ได้เล็งเห็นพระท่านพระเนตรได้เล็ง พระเนตรและยังบ่อน้ำทิพย์พอดีจึงเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวน่านเคารพนับถือ มายาวนาน มีการนำน้ำจากบ่อน้ำ แห่งนี้ไปใช้ ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโอ้สาธุน้ำบ่อน้ำทิพย์จริงๆที่วัดสวนตาลนะ ตอนนี้จะไปโบสถ์ไปหน้าโบสถ์ หน้าโบสถ์ ลูกก็ไม่เคยได้มา อืมวัดเก่านะเนี่ย วัดเก่าโบสถ์สวยงาม โบสถ์สวยงาม นี่นาค นาคเมืองน่านก็จะมีนาคเป็นนาคอย่างนี้นะรูปลักษณ์น่านนะ รูปลักษณ์นาคนะ รูปลักษณ์ของนาคไม่เหมือนทางภาคอีสานเนาะ นี่ นาคก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มีโบสถ์ใช้ไม้สัก ใช้ไม้สักทองทำหมดเลย โบสถ์สวย มีซุ้มมีสามประตูซุ้มประตูใหญ่ ข้างบนจะเป็นไม้สักหมดเลย ข้างบนจะเป็นไม้สักหมดนะ มีนาคสอง มีนาคสองตัวอยู่หน้าโบสถ์ นาคสองตัวอยู่หน้าโบสถ์ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในโบสถ์นะฮะ ไม้สัก ข้างนอกโบสถ์ก็มีนะ คล้องใหญ่ อันนี้กลอง กลองชุด กลองชุดทางเหนือถ้า ถ้าวันพระ ถ้ามาทำบุญก็ก็จะลั่นคล้อง กลองชุด มีประตูข้าง มีประตูซุ้ม ซุ้มประตูใหญ่ ซุ้มประตูใหญ่ค่ะ ประตูสองข้าง เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระ <laughs> วัดสวนตาล พม่าหรือ วัดม่าน
ยังภาพดีก็ค่ะ
เจ้า หรือถวาย
ขอโทษนะคะ
อ๋อ ของเขาเหรอ
เดี๋ยวนะ
ป้าป้าจะถวายดอกอ่ะ เอาดอกไม้หน่อยค่ะ ป้าป้าดอกไม้ดอกไม้นั้นบูชา ป้า ดอกไม้บูชาเหรอฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ข้างบนเป็นไม้สักหมดเลยนะคะ ไอ้ไม้สักทอง วัดเก่าเนาะป้าเนาะ
ค่ะเออเนี่ยเลยค่ะประมาณนี้
นี่ประวัติของท่านวัดเก่าแก่มีโบสถ์มี เออเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังเนี่ย อันนี้สตังค์ไว้ไหนคะเนี่ย นี่ มาดอกไม้กัน เข้ามาครั้งแรกค่ะ ยังไม่เคยเข้ามาเลย ดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียน
อืม
จ้า
ค่ะ
อุ้ยเกือบล่วงละ <laughs> เกือบล่วงละ อุ้ย โอ้นี่โบสถ์ข้างในสวยงามมาก
ค่ะตามมาตลอด
จ้ะ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยป้า
ได้เลย
เดี๋ยววัดก่อนเนาะ
Normal temperature.
อืม เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะ พระ หลวงพ่อสวยหลวงพ่อ หลวงพ่อทองทิพย์ ชื่อหลวงพ่อทองทิพย์เนี่ย หลวงพ่อทองทิพย์ ไม่ได้เอาขามา หลวงพ่อสวยงามมากเลย หลวงพ่อสวย ทำไงดีอะ ขอไหว้ก่อนนะ ขอไหว้แป๊บ เออ ขอไหว้แป๊บนึง หลวงพ่อทองทิพย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังโหตุ อะ กินจิเย อะ กินจิยา พุทธ พุทธา วิปากะโหตุ สวดสามครั้ง เอวังโหตุ อะกิมจิเย อะกิมจิยา พุทธ พุทธา วิปากะโหตุ เอวังโหตุ อะกินจิเย อะกินจิยา พุทธพุทธา วิปากะ โหตุสาธุ หลวงพ่อขอให้ลูกมั่งมีสีสุข ขอให้ลูกได้สำเร็จสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ลูก เริ่มต้นงานใหม่ก็ขอให้สำเร็จนะ โอเค ขอพรหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อ พ่อองค์ หลวงพ่อทองทิพย์ วัดสวนตาลนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย โอ้ ถ่ายใกล้ๆ แต่เอ๊ะเห็นภาพมีภาพเข้าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะท่านมาวัดสวนตาลค่ะ เสด็จมา เสด็จมาวัดสวนตาลค่ะ พ่อเจ้า พ่อเจ้า นี่ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างจะมีภาพวาด จะมีภาพวาด เทวดา น่าจะเป็นเทวดานะ ภาพวาดหมดเลย น่าจะเป็นภาพวาดนางจันสวนทา อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ภาพอันนี้คนสร้าง <laughs> อันนี้ของพระพุทธเจ้าค่ะ มีพระพุทธเจ้า ภาพวาด นี่ของพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้า ทรงสม ทรง ทรงชนะสามธิดามาร มีธิดามาฟ้อนรำอยู่ข้างๆ เออ เดี๋ยว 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 นี่ ธิดา <laughs> ทรงชนะ มาต่ำลงมา ตรงข้างหน้าแดดส่องมองไม่เห็นแล้วค่ะ ภาพของพระพุทธเจ้าค่ะ ภาพด้านข้าง โบสถ์ โอ้สวยงามไม่เคยมาสักที วัดเก่านะเนี่ย ภาพด้านข้างค่ะ สวยงาม อันนี้ภาพของในวัดนะคะ นี่น่าจะเป็น กัณหาชาลีหรือเปล่าใช่ นั่นอุ้มลูกมาสององค์นั่น ภาพกัณหาชาลี ขอโทษค่ะ ภาพวาดค่อนข้างสวยงามค่ะ สวยงามไปหมดเลย ภาพของพระพุทธเจ้ากัณหาชาลีเนี่ย เข้ามาแล้วไม่อยากออกเลยสวย เสาก็สวย ข้างในสวยงาม สวยป้าหนูไม่เคยเข้ามาสักทีเลยเนี่ย
ฮะ
จ้ะ เห็นคนเล่าให้ฟังอยู่นะเนี่ย
ว่าอย่างเจ้า
อยู่น้ำทองเลยเนี่ย
น้ำทอง
ถ่ายไปให้เพื่อนเพื่อนดู
สวยมาก
วัดเก่านะป้าเนาะ
เก่า
วัดเก่ามากเลยนะ เสด็จมาเปิดเหรอนะมีภาพ เสด็จมาตั้งแต่หนุ่มๆเนาะ
หลวงพ่อเสด็จ
หลวงพ่อเสด็จมาตั้งแต่หนุ่มๆเนาะ ไม่ใช่พ่อ
สองพันห้าร้อย
พ่อหลวงของเรา สองพันเท่าไหร่นะ
สองพันห้าร้อยหนึ่งห้าร้อยห้าร้อยหนึ่ง
สองพันห้าร้อยหนึ่งหนูยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิด โอ
ต้องศูนย์สาม
้ ท่าน ท่านมาเปิดเนาะ สองพันห้าร้อยหนึ่งอะท่านมาเปิด ท่านเสด็จมา เดี๋ยวพาดูข้างนอกนะคะ เดี๋ยวป้ารองเท้าหนูอยู่ไหนเนี่ย
ข้างๆเลยค่ะ
<laughs> ขอโทษค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคนมาถ่ายรูปกัน
จ้า
เดี๋ยวข้างๆ
เออ น่าจะมีที่วางรองเท้านะป้า
ก็อย่างที่ไหนก็การนั่งท้อง
จ้ะ อันนี้มาดูข้างนอกนะคะ ข้างนอกนี่ลานกว้าง ลานหน้าวัดกว้าง ลานกว้าง อันนี้ข้างนอก ข้างนอกมีโบสถ์ข้างในอีก ขอไปดูหน่อย ขอไปดูหน่อย นะคะ มีโบสถ์ข้างในนี้ด้านข้างนะ อ้าว หายไปละ